สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับเครื่องพิมพ์นะครับ ตัวงาน Sublimation เมตรแปดสิบนะครับ งานพิมพ์เสื้อกีฬาแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เราก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์ตัว เจ็ตนะครับ ซับเมตรแปดสิบนะครับ แล้วก็มาเข้า ตัวของเครื่องรีดโลนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่แบบโลนะ แต่ว่าผมตัดมาเป็นแผ่นก่อนนะครับ ก็ test test ไปทีละชุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตัดเย็บแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เสื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราตัดเย็บเสร็จนะครับ อ่านี้ก็เป็นเสื้อที่ผม test เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ได้แล้วตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็กำลังพิมพ์อยู่นะครับ ก็สามารถพิมพ์แล้วก็ ใส่ม้วนโลด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่า เราจะพิมพ์กี่เมตรนะครับ เราพิมพ์หลายๆเมตรเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็กำลัง test เครื่องอยู่เนี่ย พอเราใส่ม้วนโลแบบนี้นะ เราก็เอาม้วนโลมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเราก็ใส่ผ้านะครับ แล้วก็รีด ใส่ผ้าไปเลย รีดยาวๆไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ อ่า น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็จะให้สีที่สดสวยเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยตัวเสื้อนะครับ ก็ไปตัดเย็บนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ผม ตัดเย็บเสร็จแล้วเราก็มาสกรีน ในส่วนของ งาน ดี เอฟ ที อีก นะฮะ ซับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวงานซับนี้ก็สามารถทำผ้าม่านนะครับ ทำผ้าปูโต๊ะลายปลอกหมอนทำได้หลากหลายนะ นอกจากเสื้อกีฬานะครับ ส่วนมากคนจะเน้นไปทางเสื้อกีฬานะครับ อ่า เสื้อกีฬาเสื้อลายต่างๆนะครับ ที่เรา เห็นกันอยู่ตามท้องตลาดก็ใช้ตัวนี้พิมพ์ยาวๆ แล้วก็ เข้าเครื่องโลนะครับ แล้วก็ตัดเย็บ นะฮะ สิ่งสุดท้ายคือการตัดเย็บแบบนี้นะครับ ก็ให้เสื้อได้สวยนะครับ ทำเสื้อได้ในปริมาณมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมตัด ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ผมก็ตัดออกมาแล้วนะ เพื่อนๆก็จะสีประมาณนี้นะครับ ให้ความสดของสีได้ดีตัวนี้ก็ทำเป็นเสื้อทีมนะฮะ ก็ไว้ใส่เล่นใส่เที่ยว ที่เหลือเราก็ไปตัดเย็บนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ส่วน pattern เสื้อนะครับ เราก็มีแถมให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องนะครับ เป็นเครื่องซับแบบนี้นะ เราก็มี pattern ของตัวเสื้อแถมให้นะครับ อันนี้ผมกด stop ไว้อยู่นะครับ เนื่องจากเวลามันพิมพ์เสียงมันจะเข้ากล้อง นะผมก็เลยกด stop ไว้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงตัว pattern เสื้อนะครับ pattern เสื้อเราก็มีแถมให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องนะครับ เราก็มีส่งพร้อมสอนนะ การทำไฟล์แบบนี้นะครับ การทำไฟล์ปลอกแขน การทำเสื้อต่างๆ เราก็มีพร้อมสอนเลยนะฮะอ่าเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมดยี่ครับ เป็น Roll to roll ก็ test เครื่องเบื้องต้นใช้งานได้ปกตินะฮะ ในงานเสื้อกีฬาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยสีค่อนข้างที่จะสดสวยนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยสนใจเราก็มีเครื่องพิมพ์หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้างแบบนี้นะครับ หรือเครื่องพิมพ์ ดี เอฟ ที นะครับ งานปริ้นสติกเกอร์ ฉลากสินค้า งานพิมพ์ ยู วี หลากหลายวัสดุเราก็มีเครื่องพิมพ์หลายแบบนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาพูดคุยก่อนได้นะครับ ใน Line at fixink นั่นเองนะครับ พิมพ์ s i f i x i n k นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ส่วนวันนี้ Fix Ink Channel ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ